ดังนั้นนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเนาะ ให้เราพึงระมัดระวังใจของเราให้ดี เพราะว่าสิ่งที่มันกระทบออกไปข้างนอกเนี่ย มันอาจจะไปกระทบต่อพ่อต่อแม่เราที่เขาเกิดอาจจะเป็นสัตว์ก็ได้เนาะ เคยเกิดเป็นใครก็ได้ คนที่มาทำร้ายเราอาจจะเป็นพ่อแม่เราก็ได้นะ ดังนั้นเรื่องราวเหล่านี้เราเข้าใจความเป็นจริงของจิตให้ชัด เราถึงจะรู้ว่าอ้อมันเป็นแบบนี้ นี่แหละเขาเรียกว่า วิชาหรือปัญญาญาณอย่างรู้ ถ้ามันแจ้งแทงตลอดนะ คิดดูนะครับ กรรมบท10ของเรารักษาไม่ยากเลย ถูกไหมครับ ถ้าสมมติเกิดเรื่องราวอย่างนี้ขึ้นปุ๊บ เราจะคิดชั่วกับท่านไหม ไม่ เพราะเราเข้าใจอ๋อเป็นแบบนี้ มันเป็นผลของเราเอง เราจะไปคิดอาฆาตใครไหม ไม่แล้ว พอแล้วล่ะ ถ้าคิดอีกก็ต้องกลับมาอีก มาทำแบบนี้อีก แล้วเราจะไปว่าไปด่าใครไหม ไปเพ้อเจ้อใครไปโกหกใครไหม ก็ไร้สาระไหมครับ เรื่องแบบนี้ก็ไม่มีแล้วล่ะ หรือจะไปเลยออกไปถึงกระทั่งทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกันนี้ก็คงยากแล้วล่ะ เห็นไหมครับว่ากรรมบท10ของเรา ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ปุ๊บ เขาเรียกว่าปัญญาแจ้งแทงตลอด พอแทงตลอดทุกเรื่องแบบนี้แล้วเนี่ย มันหยุดละ หยุดที่จะทำร้ายใครละพอแล้วล่ะ มันเยอะละ คนรอบๆข้างเราที่เขาดีกับเรามากมายขนาดไหน เรายังไป เสียดแทงเขาได้อะไรเงี้ย มันก็น่าคิดเนอะ มันก็น่าคิด แต่เราก็ต้องยอมรับเนอะ บางทีมันก็ต้องพลาดพลั้งเผลอไป เพราะว่าเราเป็นผู้ฝึก แต่เราเป็นผู้ฝึกแล้ว เราพลาดเผลอไปแล้ว เราต้องย้อนกลับมานะ ว่า เอ๊ะ เราทำไป เราขาดเมตตาไหม ถ้าขาดเมตตาขอโทษได้ไหม ขอโทษเป็นไหม เนี่ยเราต้องเป็นผู้ฝึกต้องรู้นะ ว่าผิดก็คือผิด ผิดก็ต้องขอโทษ ขอขมา ขออโหสิ อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องฝึก เพราะว่าผมเชื่อแน่นอนว่าเราเป็นผู้ฝึกเนี่ยมันต้องมีการพลาด การเผลอเป็นปกติ แต่พอพลาดไปเผลอไป จิตแห่งความตั้งมั่นความดีของเรา มันจะรู้ โอ้ย มันพลาดไปละ เผลอไปละ เราจะรู้สึกว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ต้องขอขมาเขาแล้วล่ะ เพราะว่าเราทำไปด้วยความไม่ตั้งใจ คือเราก็ต้องยอมรับว่าเราก็อยู่ในอกุศลกรรม เขาก็ต้องรับกรรมของเขาเหมือนกัน กรรมแห่งเขาคือเราทำเขาถึงจะต้องทุกข์ ดังนั้นพอเราเข้าใจกรรมเขากรรมเราชัดเจนแจ่มใสละ เราจึงหยุดสร้างกรรมจากเราละ เพราะเราเห็นว่าเรานี่แหละสร้างทุกข์ให้เขา เราไปขอโทษเขาดีกว่า อย่าให้เขาเศร้าหมองจากเราเลย ขอโทษนะที่ทำไปเมื่อกี้ ไม่ตั้งใจ มันเขาเรียกว่าไงครับ มันระมัดระวังเต็มที่แล้วอ่ะ ศีลเราก็ตั้งใจแล้วอ่ะ สมาธิก็กดข่มมันเต็มที่แล้ว ปัญญาก็พิจารณาแต่ดันเผลอออกไป อันนี้มันก็คือกฎของกรรมเขาเหมือนกัน เห็นไหมคะว่าถ้าเราเข้าใจแบบนี้ ใจเราจะไม่เศร้าหมองเลย อันนี้เขาเรียกว่าศีลรักษาจิต สมาธิรักษาจิต และปัญญารักษาจิต เห็นไหมว่าพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย พอรักษาใจของเราแล้วเนี่ย จิตของเราจะเกิดความผ่องใสขึ้นมา เขาเรียกว่าจิตเป็นประภัสสร